ชกกับผู้ใดอันตรายที่สุดเลยซังที่สุดเลยย่านที่สุดตั้งแต่ประกบเลยที่แรกเลย
ตอนนั้นเป็นเด็กน้อย
อ่าเป็นไหนเอาเอาเว้าเลยเอาเว้าเลย เจอกับไผบ่อยที่สุดเลยย่านเลยมันเป็นไงก็
มัน
ใจยังซี่เลย
มันตื่นเต้นนะเป็นเด็กน้อย
ตื่นเต้นย่านเขาสวย่านเขาสวเว้าดู
ถ้าว่าย่านมันก็แม่นให้เด้
เป็นไงเป็นตื่นตื่นขึ้นมาซกกับพวกปห้าเจ้าของอยู่ปหนึ่งเลยซกกับปห้าเดียว
รักรักหาย
โอ้ยตาย
เจ้าของบ่เต็มเวทดอกแต่เขาก็เต็มเวทแหละแต่เขาเงี้ยเขาเรื่องหลังเขามวยเตี้ยเนาะ เขาตื่นเต้นเนาะเขามวยมีชื่อเสียงเนาะ
มนุษย์ต่างดาวหลักหาย แล้วเตะแห้งเราแล้วเตะเจ็บบ่เจ็บบ่เตะเรา
ผมพูดมาผมแทงเข้าไปหรอกผมเจ็บเข้าไหมมันถึกศอกไหม
หลักหาย
แกตัวหน่อยเนาะผมก็แทงเข้าไปเขาไปถึกซ้ำศอกซ้ำอย่างแกผมเจ็บเข้าเบิด
โอ้โห
จนไม่อยากแทงวะ
แยงแยง มวยเข่ามวยเข่า
แต่ว่าพอได้ตีชนะแกมาตีผมกับกับแพ้ผมเนี่ยแต่ว่าผมแพ้แกผม
ยอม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 
อืมผมสู้ลูกผมสู้ลูกอึดเพิ่นบ่ได้
ยกไปยกไปเลย
ครับสู้ลูกอึดเพิ่นบ่ได้
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้